เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ร้อยตำรวจเอกนราศักดิ์ นันทบุตร รองสารวัตรสอบสวน สภ.เมืองอุดรธานี ได้รับแจ้งเหตุ รถไฟชนกับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ มีผู้เสียชีวิตบริเวณทางพาดรถไฟ หนองขอนกว้าง ถนนเลี่ยงเมือง เทศบาลตำบลหนองขอนกว้าง จึงพร้อมด้วยนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พันตำรวจตรีรัตนันท์ภูชล่ำ สารวัตรรถไฟจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี อาสากู้ภัยอุดรสว่างเมธาธรรม รุดไปตรวจสอบ โดยในที่เกิดเหตุนะคะ พบรถไฟขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามสี่ หนองคาย กรุงเทพมหานคร ชนกับรถบรรทุกพ่วงยี่ห้ออีซูซุสีขาว จอดอยู่ริมถนน ห่างจากทางพาดรถไฟประมาณ ห้าสิบ เมตร ส่วนตัวพ่วงบรรทุกสิ่งของมาเต็มคัน และหัวรถจักรขาด ตกลงไปในคลองระบายน้ำรอบเมืองอุดรธานี ใกล้สี่แยกบายพาสบ้านจันทร์ กว้าง สิบ เมตร ลึก ห้า เมตร ภายในนั้นพบศพนายวุฒิชัย พนักงานขับรถไฟ กระเด็นตกอยู่ริมรางรถไฟ ส่วนศพนายเจนรงค์ช่างเครื่อง ตกอยู่ในคลองข้างหัวรถจักร ทั้งสองศพร่างแหลกเหลว ส่วนรถไฟขบวนดังกล่าวยังจอดอยู่บนรางห่างไปประมาณ ห้าสิบ เมตร ผู้โดยสารไม่ได้รับบาดเจ็บ และยังอยู่บนตู้โดยสาร มีจำนวน แปดสิบแปด คน นายสุชาติพนักงานกั้นรถไฟเล่าว่า ตนทำงานอยู่ที่ทางพาดจุดเกิดเหตุ มีการส่งสัญญาณมาบอกว่ารถไฟกำลังจะมา ตนไม่ได้ลงเหล็กกั้นช้า แต่เป็นการรอทางกัน รถอีกขบวนยังมาไม่ถึงสถานีข้างหน้า รถไฟต้องจอด ถ้าเรายังไม่ให้สัญญาณ โดยถ้าเหล็กกั้นสี่ต้นยังไม่ลงมาสนิท รถไฟผ่านทางพาดไม่ได้ มันจะมีสัญญาณบอกว่าเครื่องกั้นลงสนิทแล้ว ตนยังไม่ทันได้เปิด รถไฟก็พุ่งออกมา ตนก็ตกใจ เพราะเหล็กกั้นยังไม่ลงมากั้นทางพันตำรวจตรีรัตนันแจ้งว่าขั้นตอนต่อไปจากนี้พนักงานสอบสวนจะได้สอบหาข้อเท็จจริง ส่วนทางด้านตำรวจรถไฟช่วยเก็บข้อมูลพยานหลักฐาน พนักงานสอบสวนจะรายงานผู้บังคับบัญชาในส่วนของตำรวจรถไฟให้ทราบ ส่วนการแก้ไขป้องกันเหตุต้องหารือประชุมร่วมกันระหว่างพนักงานรถไฟกับตำรวจรถไฟและหลายฝ่ายในจังหวัด และเป็นเรื่องของบุคคล ส่วนฝ่ายไหนจะถูกหรือผิดก็ต้องรอการสอบสวนอีกครั้งค่ะ